เฮ้ยสีทองสีรุ้งออกมาครับสำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม My Hero Ultra Rumble ใช่ปะวะ <laughs> ไม่ได้อ่านชื่อเกมก่อนกด <laughs> อยู่ดีแม่งก็กดเลยโอเคครับทุกคน วันนี้นะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาสุ่มตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าเกมได้ไม่นานมานี้นะครับผมก็จะเป็นอาจารย์นะครับผมไอซาวะจังนั่นเองนะฮะซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่หรอกครับพูดตรงๆเลยนะครับผม <laughs> แต่ก็อยากลองเล่นดูแหละถ้าพูดตรงๆนะครับผมมันก็น่าสนใจอยู่ตัวละครมันนะครับผมแต่สำหรับผมก็รู้สึกว่ายังไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นเท่าแบบบาคุโกหรือเดกุหรือว่าโชโตะหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมมันรู้สึกยังไม่ได้เวอร์แบบนั้นแต่เป็นตัวละครใหม่เราก็อยากได้นิดนึงนะครับผมขนาดมีโลอัตลักษณ์แม่งก็ยังลบได้แบบไม่สุดเลยนะฮะมาเรามาเริ่มสุ่มดูซิซึ่งตอนนี้นะครับผมมีงบอยู่ 1,000 ใบนะครับผมเราก็ขออนุญาตนะครับได้ก่อนละกันนะครับผมก่อน 1,000 ใบจะดีมากๆกดกันเลยครับทุกคนได้ตอนไหนขออนุญาตพอนะครับผมขออนุญาตไม่สุ่มต่อนะฮะเพราะว่าจะไม่อยากเสียไปกว่านั้นแต่ออกเลยก็ดีนะครับผมโอเคครับผมไม่มีเสียงใครเลยเหรอออไม้บอก ออไม้ช็อกครับผมไม่เจอเสียงใครเลยต่างหากล่ะน้องหนูต่อยไปครับสแมัชโอเคครับ skip เลยครับผมน่าจะไม่ได้อาระโอเคครับเกลือนะฮะได้ emote มา ไปต่อครับทุกคนขออนุญาตมีเสียงพูดไอซาว่าหน่อยเร็วๆลูก skin มันดูโง่ๆผมไม่อยากได้เท่าไหร่นะฮะโอเคไปต่อครับทุกคน ขอตัวละครมามีเสียงยัง โอเคครับผมเสียงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะแปลกๆบาคุโก แกผิด rate หรือเปล่าลูก โอเคครับผมซัมเมส ต่อยไปบึม โอเคครับผมสีทองอย่างเดียวเลยไอ้บ้า โอ้โหแล้วเป็น emote อีกแล้วละครับทุกคนท่านผู้ชม อ๋อนี่เขา costume เอ้ยอ๋อ costume UA นะครับผมเรายังไม่มีนะฮะโอเคได้อยู่แหละแต่ไม่ต้องการไงขอ3ดาวบ้างทุกคนอัดคลิปอะไรเกลือตลอดทุกเกมไม่ได้นะ ไปครับผมไอซาวะจัง รอบที่3ครับเสียงมาไหมเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใสขอเสียงหน่อยเร็วเฮ้ยสีทองสีรุ้งออกมาครับ นั่นก็คือตัวละครครับทุกคนอะไรวะเฮ้ยได้นะครับทุกคนแต่ไม่มีเสียงพูดตอนแรกผมก็คิดว่าไม่ได้ครับทุกคนโอเคครับผม ไอซาวะจังครับผมเพียงแค่300เท่านั้นนะฮะเอ้ยแต่มันทำไมมันเส้นมันดูแข็งๆแบบแปลก <laughs> ทำไมภาพมันดูแบบแข็งๆวะ โอเคครับทุกคน มา ถือว่าดวงดีอยู่แหละนะออกมาแล้วขออนุญาตแคปหน้าจอโชว์ไปหนึ่งทีนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันขออนุญาตไอ้บอกไปเลยครับได้แล้วพอนะฮะเพราะว่าเราไม่อยากจะสุ่มต่อไง เรานะครับผมอยากเก็บไว้เราตัวละครหน้าๆนะผมตัวละครนี้ก็แบบเอ้ยมันเก่งกว่านี้นะครับผมแต่นี่ก็ถือว่าได้มาก็ถือว่าคุ้มอยู่แหละรวมถึงนะครับผมไม่จำเป็นต้องถึงการันตีด้วยและขออนุญาตบอกอีกอย่างหนึ่งละกันนะครับผมในการสุ่ม10 โรหรือ100ใบเนี่ยมันจะได้10แต้มใช่ไหมถ้าครบ200แต้มจะสามารถแลกตัวละครได้แต่นะครับผมแต้มจะหายไปเมื่อตู้นั้นหายไปนะครับผมอย่างเช่นถ้าตู้ไอซาวะนี้จะหมดไปปุ๊บ แต้มก็จะหายไปทันทีนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะจ๊ะซึ่งมันแต้มนะผมก็จะแยกตู้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นตู้นั้นกับตู้นี้ก็จะได้แต้มไม่เท่ากันนะครับผมไม่มีแต้มอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงนี้ละกันนะครับผมในการที่พาทุกคนมาสุ่มนะจ๊ะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้เพียงนี้แหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.